กูไม่รู้จะห้ามพ่อบ้านยังไงวะ
มาแบบปุ๊บสักพักไอ้เหี้ยกูไม่เห็นแม้แต่ศพกูเลย
จบแล้วเฮ้ย
คือตรงพี่จอ
พี่ก็เป็นโจ๊กหรือว่าอะไรพี่เมื่อกี้
เฮ้ยใจร้าวเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ร้าว โอ้โห8 คนหาย
อยู่ในห้องแอดมินโคตรเยอะ
ไม่ต้องพูบสคริปต์ชิบหายในห้องแอดมิน10 คน
รู้ฆาตกรนะ
ใครอ่ะ
รู้อีกเหรอ
dark สี dark
อย่างน้อยได้ dark อย่างน้อยได้ dark โอเคโอเค
ฆาตกรอ่ะเดินเข้ามาเดินเข้าจากข้างนอกเข้ามาพอเดินเข้ามาปุ๊บผมก็เลยใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วเพราะว่ามีคนเดินเข้ามาผมเลยโดดลง แล้วพี่ไวก็ตัวแตกแต่ว่าผมพอจะปุ๊บใครได้ในห้องแอดมิน
งั้นข้อมูลของผมคือตอนนี้นะครับผมได้ทำภารกิจที่เสี่ยงตายที่สุดผมเดินมาที่ MedBay คนเดียวและผมก็สแกนตัวครับ
ไม่มีครับปุ่มใน MedBay ไม่ขึ้นเลย
มีผมสแกนตัวอยู่
ไม่มี
อย่ามั่ว
แล้วโกหกแอดมินได้ไงวะเนี่ย
เงียบไปดีกว่าผมเงียบไปดีกว่าผมเงียบไปดีกว่า
ผมเงียบไปดีกว่า
ที่สุด
แล้ว
มึงเป็น janitor มึงปลดมึงเก็บศพได้กูปาดมึงเก็บศพกูปาดมึงเป็ดศพ เออ มึงจะตามกูสิมึงจะตามกูสิโอ้โห ไฟดับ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  ไฟดับไฟดับไฟดับ
お前はもう死んでいる。何？
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย สองศพแล้ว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  อุ้ยตกใจนึกว่าพี่มินเอากูแล้ว นึกว่าพี่มินจะตามกูแล้วพี่มิน
เด็กแว้นเด็กแว้นวิ่งเร็วตายแล้ว
ตายแล้ว
เด็กโดดท่อจะมาฆ่าผมครับ
ใคร
จะมั่วแล้ว
โชว์วิ่งเร็วเยอะเกิน
สแกนตัวโชว์พี่ขวดไปแล้วเดี๋ยวพี่ขวดตายหาแล้วเนี่ย จอนก็เห็นใช่ไหมพี่จอน
รู้แล้วว่าใครมีโอกาสเป็น
ใครครับ
ไอ้สี่คนทางซ้ายเนี่ยมีโอกาสเป็นหมดทุกคนเลยตัดบอทออกบอท UO2 ตัดบอท
ผมตัดพี่มิน
เอ้ามาตัดพี่มินไง
พี่มินผมอยู่ใต้เท้าพี่มินพี่มินเนี่ยดาวโหลดอย่างนานเลยพี่ ถ้าเป็นพี่พี่ตัดผมแล้ว
ตั้งวิ่งออกจากห้องไฟ
ผมอยู่กับพี่มินแล้วพี่มินจะตั้มผมแล้วพี่มินปิดประตู
ไอ้ตั้นว่ามา
เด็กพ่อมาจะฆ่าผมแล้วผมหนีออกจากห้องกล้องก่อน
อเล็กมันเป็น engineer ไอ้ผาย มันสแกนตัวแล้วแล้วผม
เชื่อกันได้เกิน ผมยิงสแกนให้พี่บอดดูไอ้พี่ขวดดูแล้ว
โอเคเชื่อ
ก็จะเหลือแค่มีนใจร้าวพ่อบ้านแล้วก็ไอ้แรมตันไอ้เนี่ยไอ้สี่คนนี้ต้องเป็นสองคน
งั้นฆาตกรมี janitor ใช่ไหมที่สงสัยถูกป่ะ
มันไม่ต้องสงสัยมันมีอยู่แล้วพี่
แล้วก็อีกคนนึงอ่ะคือใครยังไม่รู้ถูกไหมโอเค
ที่ขวดน่าจะตายแถว storage นะครับ
ไม่มีนะไม่มีนะ
สโตมีถูกขังกับพ่อบ้านอยู่
แล้วพี่มินจะตั้มผมแล้วเมื่อกี้
สุดลำกล้องครับพี่
ก็เหลือแค่สามสิใจร้าวพ่อบ้านแรมตันแค่นั้นเด้อ
แล้วก็มีพี่บอดด้วยอ่ะ
บอทอยู่คนเดียว O2
จริงเหรอ
ใจร้าวอยู่แถวนี้แหละ รอใจร้าวรอใจร้าวรอ ใจร้าวรอ กดลิกเตอร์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 
Run.
เอ้ยอเล็กมันมีเกาะอเล็กมีเกาะทุกคน เอ้ยสวยใจแล้วสวยอเล็กไม่มีเกาะพอดี โคตรสวยโคตรสวย
โหดเลยอย่างโหดเลย
เฮ้ยโคตรสวยเลยอะไร และอเล็กไม่มีเกาะพอดีด้วยเมื่อกี้โอ้โห
ผมหนีอ่ะเดี๋ยวผมตาย
เออ
ตายอะไรกูให้เกาะไปแล้วโหล
อเล็กมีเกาะอเล็กมีเกาะเมื่อกี้
กูไม่รู้จะห้ามพ่อบ้านยังไงวะ
มาแบบปุ๊บสักพักไอ้เหี้ยกูไม่เห็นแม้แต่ศพกูเลย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย